ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซด
พชร์มูนะครับ พบกันอีกแล้วทุกวันนะครับ เวลาเที่ยงคืนถึงบ่ายโมงทางช่อง 9 mcot HD นะครับ เจอกันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็
หยุดกัน
พักผ่อนนิดนึง
วันนี้วันแรกของอาทิตย์เลยวันแรกของสัปดาห์เลย
จันท ร์ถึงศุกร์ก็ปวดหัวนิดนึงช่วงเที่ยงทานข้าวเที่ยงอยู่ก็มาดูเราสองคนเมาเรื่องชาวบ้าน เมาเรื่องอาหาร เมาเรื่องมู
แฟนๆรายการชอบนะ
แฟนๆเราชอบ
ชอบมากเรียนชอบมากเวลาที่เอาอะไรมาออกในรายการแล้วคนก็โทรก็ไปติดต่อโทรไปเช็คเงี้ยชอบมากพี่พศ
ใช่ ถ้าบอกแฟนๆรายการก่อนว่าตอนนี้ไข้หวัดใหญ่กับ ไข้เลือดออกกำลังระบาดก็ดูแลตัวเองให้ดีๆ
อ๋อเหรอ รู้ได้ไง
รู้สิเขาเป็นอยู่
เป็นไร
เป็นไข้หวัดใหญ่
จริงเหรอ
ก็เนี่ยรู้สึกว่าง่วงนอน
มันจะติดหนูไหม
ไม่ได้ง่วงนอนเพราะไข้หวัดใหญ่ง่วงนอนเพราะขี้เกียจ
<laughs> อ่ะมาข่าวแรกดีกว่าพี่พศเป็นข่าวแสดงความยินดีมากของเบสกับตรงๆรู้จักเบสตรงๆไหม
รู้จักไม่โง่
เบส ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าว่าโง่หรือเปล่าถามว่ารู้จักไหม
เบสก็คือลูกสาวของนักมวยไง
สมรักคำสิง
แล้วตรงๆก็พระเอกอีกช่องหนึ่ง
ช่องวัน
ช่องวัน เป็นเดอะสตาร์ ก็
หล่อนะตรงๆนี่ขาวมากพี่พศขาวไหม
ขาวสะอาด
ตรงๆขาวมากู
ชมพ
อะไรคะ
ปากชมพู
โอเค
ละเลื่อละเลื่อแล้วก็แบบว่าเขาบอกว่ามีข่าวว่าเลิกกัน
แล้วเลิกกันจริงไหม
ทั้งคู่ก็เลยบินไปเกาหลีไปสยบข่าวลือนะที่เกาหลีไปคล้องพวงกุญแจด้วยกัน
ไปทำไมอ่ะ กุญแจตรงไหนอ่ะ
ที่นี่ไงที่โซไงที่อะไร
สะพาน
ไม่ใช่สะพานเขาเรียกอะไรโซอ่ะข้างบนอ่ะ โซทาวเวอร์
โซทาวเวอร์ มาใส่กับกูเลยน้ำ
โซทาวเวอร์แต่มันโบราณมากเลยนะ อันนี้เขาคล้องกันตั้งแต่สมัยนั่นน่ะซีรีส์เรื่องอะไรนะที่พระเอกใส่แว่นตา
หมายถึงถ้าเกิดรักกันเนี่ยก็ไม่คล้องกุญแจตรงนั้น
ใช่มันนานมากเลยไอ้ของกุญแจเนี่ยจนทัวร์เขาเลิกพาไปแล้วอะ
คือพูดง่ายว่าไปสยบข่าวหรือว่าเลิกกันจริงๆคือรักกันเหมือนเดิม
ใช่
แล้วพ่อตามไปไหม
พ่อตามไป
แล้วพ่อตามไปทำไมอ่ะเพราะลูกก็อยู่กับสวีกันสองคนน่ะ
อยากรู้ก็ไปถามพ่อเขาสิว่าตามไปทำไม <laughs> ว่าถามพ่อทำไม
<laughs> เอาเห็นรู้ทุกเรื่องถาม
พ่อเขาตามไปไปดูลูกสาวเขานี่ไง
นี่ไงพ่อก็ตามไปเที่ยว
เดินพุงพุ้ยอยู่ที่เกาหลี
แต่เกาหลีน่าไปนะพี่พศเนาะ
ก็เดี๋ยวก็จะไป23นี้ก็จะไปแล้วไง
เอ๊ะศุกร์นี้นะนี่
ใช่แต่ลาท่านผู้ชมไปเกาหลีสักหน่อย
ทำอะไร
กลับมาอาจจะแบบเป็นนิวโพส
ทำอะไรอีกอะ
ทุบหน้า
ทุบอีกแล้ว
ทุบตลอด
ของเก่าเขาที่หรือยัง
ของเก่ายางของใหม่มา
ของเก่ายังไม่มา อ่ะ
เกาหลีตอนนี้เกาหลีก็เข้ายากหน่อยเพราะว่าคนไทยที่นิสัยไม่ดีไปทำเสียเอาไว้
ทำยังไงครับคุณพี่
คือไปหนีทัวร์ไงล่าสุดไปหนีทัวร์ที่เกาะเซจู59 คน
อ้าย
55 คนไป
แล้วยังไงต่อ
ทัวร์100 กว่าคนหนีไป55 คน
แล้วทำไงอ่ะ
เขาก็ตามล่าอยู่แต่ตามเอากลับมาให้ได้
หนีเพื่ออะไรจะเป็นทำอะไรกัน
ไปทำงานไง เขาบอกไปทางเกาะเซจูแล้วตม.ไม่เข้มงวดก็เลยไปกันใหญ่
โอ้ อ๋อพอหนีไปทำงานพี่พศก็ <coughs> เราไปทำหน้าก็ยากเลยเนาะ
คนที่แบบไปเที่ยวแบบธรรมดาแบบพวกเราก็เลยยากขึ้น
โอ
เอ๊ะคุยยังไม่ทันอะไรเลย3
้
นาทีแล้ว
3 นาที
เหลือ 3 นาที
คุยเรื่องทำหน้ายังไม่เสร็จเลย
รายการอะไรเนี่ย
แล้วพี่ไปกับใครทำหน้าคราวนี้
เอาก็ไปคนเดียวไปประจำ
แล้วรู้จักโรงพยาบาลเขาเหรอ
รู้จักวอนเจนก็ไปทำมาแล้วแต่ไม่รู้จักได้พี่ก้องถามอะไรแปลกๆนะ
นึกว่าเปลี่ยนโรงพยาบาล
พี่ก้องสติดีป่ะเนี่ย
อุ๊ย ตายแล้วโดนด่าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเข้านี้ดีกว่าเป็นเรื่องความเสียความเสียใจดีไหมพี่เนาะ
แสดงความเสียใจกับ
กับ
ไต้หวัน นะ
แผ่นดินไหวนะฮะรุนแรง 6.8 ริกเตอร์ถือว่าสูงมากๆเลย
พี่ก้องถามว่า 6.8 ลิตรนี่มันแรงไหมแรงสิ
นี่เขาบอกมีภาพให้ดู
4 ขวาบ้านเรายังแบบว่าสั่นเลย
ตึกถล่มเลยนะคะบอกก่อนนะครับมีผู้ ได้ผลกระทบที่2จุดนะพี่พจน์นะตรงภูเขานะพี่พจน์นะอันนี้บ้านนี้ถล่มเลยข้างล่างเป็นร้านขายของชำมีผู้ติดอยู่3คนส่วนที่ภูเขาติดอยู่4คน
อืม
แล้วก็ในไต้หวันนี่ก็มีคนโดนผลกระทบเยอะแยะมากมายเขาบอกรถไฟฟ้านะรถใต้ดินก็เจอผลกระทบด้วยที่ไต้หวันพี่พจน์เยอะมากเลยก็แสดงความเสียใจด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กับชาวไต้หวันนะคะทุกคนเลย
ใช่ ใช่ พูดถึงเกิดมาเป็นคนไทยนี่ดีสุดแล้วนะแผ่นดินก็ไม่ไหวพายุแบบงวงช้างก็ไม่มีนานๆจะโผล่มาทีแต่ของญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันเขาเป็นเกาะไงพี่ก้อง
อืม เยอะใช่ไหม
แผ่นดินไหวประจำน้ำท่วมนะเพราะฉะนั้นเกิดเป็นคนไทยอาหารก็ถูกอะไรก็อร่อยใช่
อาหารก็ดี พี่ก็ดึกดื่นๆจะหาอะไรกินง่ายๆเหมือนเมืองไทย
ไม่มีเลยที่เมืองนอกยิ่งยุโรปนี่พอสักทุ่มหนึ่งก็ไม่ต้องกินอะไรแล้ว 2 ทุ่มอะไรเงี้ย
จริง เมืองไทยเนี่ยอยากกินอะไรก็ได้กิน
ใช่เพราะฉะนั้น
ไม่ว่าจะ กินอะไรก็ได้กินหมด
อยู่เมืองไทยดีกว่าอ่ะ ก็ไต้หวันก็บอกว่ามีชาวไต้หวัน
นี่กลับมาไต้หวันแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็นี่อ่านอยู่นี่ไง
เมื่อกี้
79 คนขอรับการรักษาพยาบาล
เยอะนี่ไงพี่พศ600 คนน่ะที่เกิดปัญหา
อ่ะก็แสดงความเสียใจนะกับเหตุการณ์ที่ประเทศเขา
แล้วก็ส่งพลังใจให้ชาวไต้หวันด้วย
ใช่
นะคะ
แล้ววันนี้เราไม่ไปเซ็นทรัลกันเหรอ
ไปสิคะนี่มาแล้วค่ะถือมาแล้วค่ะพอดีวันนี้ทีมงานไม่อยู่
ขยำทิ้งมันขยำทิ้ง
อ่ะอีจะด่ากำลังจะด่าหลุดปาก
<laughs>
อย่าลืมนะคะพี่พศขาไปเที่ยวกันได้ที่เซ็นทรัลวิลเลจนะคะฉลองครบรอบ3
อืม
ปีเลย
ใช่
Happy Shop Day มีข่าวดีไม่ช็อปกันเลยนะคะบอกก่อนเลยว่าเป็นแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยกับเซ็นทรัลวิลเลจนะคะ Luxury Outlet นะคะมีโปรโมชั่นครบรอบ3 ปีพี่พศค่ะเขาบอกว่ามีส่วนลดนะคะแบรนด์ดังระดับโลกถึง 90% และ on top อีก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์พี่พศขามีกี่ต่อครับพี่พศ
มี3ต่อนะครับต่อที่1คือลุ้นรางวัล Lucky Draw นะครับ
อุ้ยภาษาอังกฤษดีเนาะ
กว่า ภาษาอังกฤษจบภาษาอังกฤษมาเอก
เอกอะเนาะ
ภาษาอังกฤษโทเลข
โอเคกี่รางวัล
300 รางวัลนะครับต่อที่2ช็อปครบตามที่กำหนดรับจะได้ gift voucher
โอ้โห
แล้วก็ต่อที่3จะได้รับ เครดิตเงินคืน 30% สูงสุดนะครับ Anniversary Celebration Fun Fair นะครับ
โอ้โห
มีกิจกรรม Luxury มากมายก็ติดต่อไปได้เลยในที่
ที่ Facebook
Facebook Central Village นะครับ
เซ็นทรัล อ้าวโหนี่ยอมรับเลยนะเนี่ย
เชียร์ช่วงหน้าไปกินผัดไทยโกจัน
อะไร กูงงอะไรเนี่ยวันนี้เป็นไร
เอ้า
วันนี้
จบภาษาอังกฤษมา
ผัดไทยโกจัน
อยู่ที่ตลาดหัวตะเข้
โอ้โหตอนแรกเราส่งคนไปกินกันคิดว่าแบบอุ้ยธรรมดาแต่กลายเป็นมากินแล้วโอ้อร่อย
อร่อย
อะไรอร่อยอีกนะผัดไทยก็มีอีก
ผัดไทยอร่อยสุกี้แห้งอร่อย
ไปกินเลยไม่ใช่ไปดูกันเลยค่ะแล้ว
ตั้งแต่ไปกินมานี่ว่าไม่เคยมีร้านไหนที่พี่ก้องบอกไม่อร่อยเลยเนาะ
เป็นคนลิ้นจระเข้กินได้ทุกอย่าง
ไม่ใช่
เป็นคนอะไรคะ เป็นคนไม่เลือกกิน
เป็นคนตะกะเบรกช่วงหน้ามาเจอกัน
แต่เบรกสามพลาดไม่ได้นะอาจารย์ชื่อดังของลงณหน้าทอง
ไม่ใช่โจอี้นะที่ร้องเพลงนานาทองอันนี้เป็นอาจารย์เจมส์
ไม่ใช่ อาจารย์เลยลงณหน้าทองไม่ใช่ลงณที่อวัยวะเพศไม่ใช่คนละคนนะ
คนละคน
วันนี้ตัวจริงมาเลยอาจารย์ลงณหน้าทอง
อาจารย์เจมส์นะไม่ใช่ทนายเจมส์นะทนายเจมส์หนีไปแล้ว
ใครบอกพี่อีกอะ
แซวเล่น
เหมือนพี่ก็พูดแบบอ่ะ
ทนายเจมส์ปวดหัวอยู่
โอเคโอเคโกจันโกจันค่ะช่วงหน้า ก้องซด
พชร์มู
โอ้โห
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดเก่าหัวตะเข้นะครับ
นี่
เนี่ยตลาดเก่าหัวตะเข้อยู่แถวแถวลาดกระบังนะครับเราจะพาไปทานอาหารอร่อยๆนะครับไม่แพงมากด้วย
แพงไหม
ไม่แพง
กี่บาท
เดี๋ยวไปดูที่ร้านว่ากี่บาทไปเลยดีกว่าไหมเพราะรู้สึกว่าแดดทิ่มมาก
ไปครับไปครับไปครับไป มากค่ะไป
เนี่ยอยู่ไหนร้านอยู่ไหนพี่ก้อง
อยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงไปกันครับ
ตรงนั้นนะ
อุ้ยบรรยากาศได้ลมมากเลยอ่ะ
โหแถวนี้บรรยากาศดีนะแบบ
อุ้ยมีข้าวอเมริกันด้วยแจ็คสมังชอบกิน
ใช่ ข้าวผัดขี้เมาก็มี
อ๋อ
นะ
อุ้ยมีร้านนั่งทานเครื่องดื่ม
ใช่
เบาๆร้านนี้ไง
สเต็กนะอันนี้ถึงแล้วไป
อ่ะถึงร้านแล้วพี่พศมีนี่หอยทอดกับผัดไทย
ใช่วันนี้เราอยู่ที่ชุมชนตลาดหัวตะเข้นะครับวันนี้เราจะพามาร้านอาหารโกจันนะครับเป็นร้านผัดไทยหอยทอดรสชาติแบบไม่ต้องปรุงนะครับกลมกล่อมด้วยซอสปรุงรสซึ่งผัดจนน้ำซอสซึมเข้าเส้นราคามิตรภาพมากๆเลยนะครับ
พี่ว่าเจอเจ้าของร้านอยู่นี่เห็นยังเจ้าของร้านเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เลย
พี่โกจันทร์ตรงนั้นนั่งตรงนู้นเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วพี่
ถ้าขายผัดไทยหอยทอดก่อนหน้านั้นขายอาหารตามสั่งมาเป็น20 ปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วไปเปิด
ค่ะ
อืม
ขายผัดไทยหอยทอดตอนไหน
แต่ก็มีเสริมก็ผัดไทยหอยทอดมา5-6 ปีแล้วค่ะ
อ๋อแต่คนที่ต้องมากินจะกินผัดไทยหอยทอดเหรอ
อืม
ค่ะ ค่ะที่ขึ้นชื่อ
ทำไมของพี่เด็ดกว่าตรงไหนเนี่ยเล่าสิ
ก็ต้องลองชิม <laughs>
ต้องลองชิมดูพี่พศลองชิมหอยทอดได้ยังเมื่อกี้
ชิมแล้วอร่อยกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อแล้วซอสล่ะซอส
นะครับ ซอสอร่อยนะซอสแบบรสชาติดีอะ
ค่ะ
อย่างนี้จานเท่าไหร่คะ
หอยทอด50 บาทค่ะ
50 บาทแล้วผัดไทยอะคะ
40ค่ะ ค่ะ
40 บาทมีกุ้งกี่ตัว กำไรเหรอพี่
กุ้ง2 ตัว
โกจัน
สามตัว
ก็
โอ
2ตัว3ตัวเงี้ย้ค่ะ
จะกำไรเหรอพี่โกจัน
ก็แบบว่าคือเราก็ขายว่าบ้านเราไม่ต้องเช่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียค่าอะไรขายหน้าบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
ขายหน้าบ้านเป็นตลาด หัวตะเข้นี่ตลาดเก่าใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น100 ปีแล้วนะคะ
ใช่
บ้านพี่อยู่ไหนอะ
ค่ะ ก็อยู่ข้างในอะค่ะแต่นี่ก็ใช่แหละ3ห้องเนี้ยแหละ
อ๋
อ๋อ
แต่ข้างในก็มีคือพักอาศัยอยู่ข้างใน
อ อ
ค่ะ
เมื่อก่อนคนเยอะนะตลาดหัวตะเข้เนี่ย
ืม
ใช่มาโควิดนั่นก็ซบเซาไปนิดหนึ่งแต่นี่ก็เริ่มจะ
เริ่มกลับมาแล้ว
เริ่มกลับมาแล้ว
ค่ะ
อืม
เนาะเวลาเปิดปิดกี่โมงคะ
ค่ะ เปิด6 โมงเช้าค่ะ
6 โมงเช้าขายแล้วเหรอ
ถึง ไปตลาดตั้งแต่ตี 3นะ6 โมงเช้าคือเริ่มขายได้แล้วอะค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วก็ปิดตอน
4 โมงครึ่ง5 โมงแล้วแต่มีลูกค้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อื
เปิดทุกวันนะเปล่าคะ
ม
เปิดทุกวันถ้าไม่มีธุระก็
แล้ววันธรรมดาคนเยอะไหมป้าแถวนี้
วันธรรมดาคือเยอะเพราะว่า แถบเนี้ยมันจะเป็นสถานศึกษารอบ
อ๋
อืม
5-6โรงเรียนน่ะค่ะ
อ
ก็คือส่วนมากจะขายนักเรียนเราถึงขายถูกขายนักเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
40 50 บาทพี่พศดูดิ
ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้ขึ้นขนาดนี้ของมันแพงขึ้นก็เลยขึ้น
ตายแล้ว ตอนแรกกี่บาทป้า
ตอนแรกอะหอยทอดก็40น้ำมันมันขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
โอ
อืม
40 บาทผัดไทยก็ไม่ถึงขายเด็กนักเรียนก็ไม่ถึง
้
เราก็ช่วยๆกัน
อ่ะป้าจ๋าถ้าเกิดจะมากินเนี่ยมายังไงถึงจะใกล้ที่สุด
นั่งรถมาลงหัวตะเข้
ใช่ค่ะมาตลาดอุดมผลแล้วก็ข้ามสะพานมาเลยเข้าชุมชนนี้เลย
ถึงเลย
ค่ะ
อ๋อเราไปอ้อมเลยพี่พศเนาะ
ใช่
อ่ะพี่พศขาชิมผัดไทยค่ะเล่นหนูชิม
พี่ก้องชิมผัดไทยพดกินหอยทอดไปแล้ว
อ่ะลองชิมผัดไทยดูนะคะ เส้นเหนียว อร่อยไม่มันเกินไป ซอสปรุงก็รสจริงๆ4 บาทอิ่มเลยอ่ะ เนี่ยมันเนี่ย
กรอบดี อร่อย
ใช่ได้ไหมเป็นไงพี่พศ
อร่อย ถ้าอร่อยอย่างนี้เราไปมอบรางวัลเลยดีกว่ามอบภาพมงคลเลยดีกว่าอร่อยมากทั้งสุกี้ทั้งหอยทอดทั้งผัดไทยบอกเลยว่าอร่อยจนต้องกราบ
มา สุกี้ทั้งผัดไทย กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้เราก็มีป้ายมงคลมาฝากทางร้านผัด
เอ อ
ค่ะ
ไทย
ค่ะ
ผัดไทยโกจัน
โกจันนะครับอยู่ที่ตลาดหัวตะเข้นะครับมอบให้กับ
นี่ มองไปเลย
ความอร่อยนะครับว่า
เฮงเฮง
ค่ะ
รวยรวยปังๆนะครับ
อืม
ก็อย่าลืมใครอยากมาลองชิม สุกี้อร่อยอร่อยผัดไทยหอยทอดอร่อยๆก็มาแถวตลาดมาที่ตลาดหัวตะเข้นะครับอยู่แถวแถวลาดกระบัง
อ่า
ค่ะ
นะครับมาได้เลยเดินเล่นมีร้านอาหารให้เดินเล่นเยอะแยะไปหมดวันนี้
ค่ะ
อ่า
เราต้องกลับเข้าสตูก่อนนะครับยังไงลาป้าแล้วนะครับ
ค่ะ ลากันนะคะป้าจ๋า
ค่ะ
เจอกันค่ะป้าค่ะไปสู้ต่อค่ะ ก้องซด
พชร์มู นะครับวันนี้เรา พา หมอนะครับหมอเจมส์นะครับคลองหกดูไปด่าไปนะครับสำหรับคนที่อยากลงหน้าทองนะครับเพราะตอนนี้เพลงกำลังดังเลยนะครับ
เออ
หน้าทองก็เลยพาหมอเจมส์คลองหกดูไปด่าไปมาคุยเรื่องการลงหน้าทองให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันใครที่อยากจะลงก็เดี๋ยวติดตามอาจารย์เจมส์ได้เลยนะครับครับผมอาจารย์สวัสดีคร
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ับ
อาจารย์เจมส์สำนักณ
ค่ะสวัสดีค่ะ หน้า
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 ทองค่ะ
ทองนะคะ
ทอง
อืม
ณ
ดูไปด่าไปไม่ด่าไม่ใช่ตัวจริง
จริงเหรอพี่พศ
เอ้ย
จริงๆมี
อ๋อเหรอต้องดูไปด่าไปเหรอ
เอาไป
ปากจัดมากกว่าฉันอีกนะจริงๆอ่ะ
เขาบอกเขาดูไปเขาบอกว่าเขาว่าดูให้เราเนี่ยดาราเซเลบเยอะมากๆเลยแล้วอาจารย์ดูไปก็ด่าไปทำไมต้องดูไปด่าไปอาจารย์
นิดนึง แบบบางคนมันเว่นค่ะ
เว้นยังไงคะ
แบบ
เวิร์น
อาจารย์
เว่น
เวอร์
คือ
เวอร์
อย่าถามมากถา
ยังไงฮะ
ถามเยอะ
มมากจะโดนด่าแบบพี่ก้องเนี่ย
<laughs>
ดูยังไงคะ
แบบถามเยอะไม่รับความจริงอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเตือนสตินิดนึงว่าเออตื่นนะอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ๋อต้องเตือนไอ้อย่างถ้าเกิดดูอย่างพี่พศอย่างเงี้ยดูแล้วคุณดูดาราคุณกล้าด่าดาราเขาเหรอ
ครับเขาก็มาส่วนตัวเราก็พูดไปเถอะ
โอ
ก็ลองมาด่าฉันสิ
้
<laughs> ก็คงโดนด่ากลับ
แต่เขาบอกว่าคุณด่าจนกระแสขึ้นทวิตเตอร์เลย
<laughs> ในทวิตเตอร์ติดหนี้ติดเรื่องลงนาหน้าทองค่ะ ลงนาหน้าทอง
ติดลงนะหน้าทองด่าจนแบบว่าปั่นทวิตเตอร์สุดฤทธิ์
ใช่ค่ะ
ฉันอยากรู้ว่าคุณพูดเรื่องลงน้ำลงยังไงคือศาสตร์ของอาจารย์เป็นศาสตร์ยังไง
เป็นศาสตร์เกี่ยวกับ พระลักษณ์หน้าทองกับหน้าทองปกติเนี่ยแหละค่ะแต่แค่ของเราเนี่ยได้ทั้งสองศาสตร์มารวมกันเช่นแบบจากครูหมอนัทที่พม่าแล้ว
เออ เออ เออ
อืม
ก็ของครูสายหมอเขมรที่เป็นน้ำมันเอามารวมกันกับว่าน
โอ
ที่ลงเกี่ยวกับเรื่
อืม
้
องเสริมดวงให้กับทุกคนอย่างเงี้ย
อ๋อคือของอาจารย์นี่เป็นการผนวกรวมกันของสายหมอพม่ากับหมอเขมร
ใช่ค่ะ
มาอยู่กันที่
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือส่วนมากที่จะมาลงก็เกี่ยวกับเรื่องขอเสน่ห์ธุรกิจการงานแล้วก็ความรักค่ะ
เฮ้ยอาจารย์บอกมีการลงมีได้สองแบบ
ค่ะ
ใช่ไหมต้องเลือกแบบไหนเลือกความรักเลือกธุรกิจ
ใช่ค่ะสมมุติการลงเนี่ยเราก็ต้องคุยก่อนเลยว่าวันเนี้ยมาเรื่องเสน่ห์อะไรเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการงานที่ว่าวันเนี้ยอยากจะไปปิดงานกับคนนี้หรือส่วนมากเน็ตไอดอลดาราที่มาก็จะเป็นแบบว่าหนูจะไป cast งานนี้แบบช่วยให้หนูได้หน่อยไปแข่งกับเขาอะไรประมาณนี้
อืม อ
ค่ะ
อืมื แล้วอยู่จุดเริ่มต้นของอาจารย์เจมส์เนี่ยอยู่ๆมาลงหน้าทองได้ยังไงอาจารย์เป็นไปมายังไง
ม
เริ่มแรกต้องคุยถึงคุณพ่อก่อนคุณพ่อมีคุณปู่เป็นหมอธรรม
อืม อืม
ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกหมอธรรมคืออะไร
อืม
อืม
พอวันหนึ่งที่เรามาจับตรงนี้ปุ๊บ
อืม
พอคุณพ่อก็เลยบอกว่าสงสัยปู่เขาคงเลือกไว้ตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราถึงแบบมีเซนส์รับรู้ว่าเออคนนี้ควรทำยังไงและควรแก้ยังไงทำวิธีไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
ก็เหมือนแบบหมอสมัยก่อนที่แบบเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็เป่าพ่นใบพงใบพลูเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่อาจารย์ไม่มีเป่าพ่นถูกไหม
อ่าลองแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อาจารย์เขามีองค์ใช่ไหมมีองค์ปู่พ่อปู่แฝง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมจริงเหรออาจารย์
อยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พ่อปู่อะไรฮะ
ปู่พญานาคค่ะ
อ๋อเหรออย่าง
อืม
ใช่ค่ะ
อาจารย์เนี่ยดูรู้เลยใช่ไหมอย่างพี่พจน์อย่างเงี้ยอย่างพี่พจน์อย่างเงี้ย
พี่พศก็บูชาหนักเหมือนกัน
อืม
ได้เข้ารอบแล้วค่ะ
เออ อย่างของพี่ก้องเนี้ยมีเซตอะไรบอกไหมตอนเนี้ย
พี่ก้อง ได้อยู่ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือ
เหรอ
ยังคิดหนักเรื่องงานอยู่
อื
ใช่กังวลเยอะไปหน่อย
ม
แล้วพี่อะคิดหนักเรื่องอะไร
เรื่องที่จะเร็วๆนี้ที่จะต้องไป
ไปไหน
เป็นน่าจะต้องเดินทางอยู่นะคะ
อื
อ๋อ
ที่พูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วแต่ว่า
ม
อืม
เออ
ไม่น่าคิดหนักแล้วนะคะน่าจะเริ่มพร้อมแล้ว
ฮะ
อืม
อาจารย์ขาวิธีการลงของอาจารย์ขั้นตอนทำไงบ้างคะอาจารย์
ส่วนมากขั้นตอนง่ายๆก็คือให้ทุกคนที่มาเนี่ยเราจะบอกก่อนเลยว่าต้องเตรียมตัวมาให้พร้อมนะ
อืม
รอบเดือนต้องอย่ามีอะไรอย่างเงี้ยต้องให้พร้อม
อ๋อมีรับมือไม่ได้เหรอ
ไม่
ไม่ได้ค่ะไม่
ทำไม
ได้เรา
ได้
อาจารย์
อะโชคดีไม่มีรับเดือน
เออเพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าอาจจะร่างกายไม่สะอาด
โอ้
ใช
โอ่
ประมาณนี้ค่ะ
้ อ๋อห้ามมีรอบเดือนแล้วผู้ชายล่ะฮะ
ผู้ชายได้ปกติค่ะแต่ว่าต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อยก่อนมาใช่ค่ะ
ให้สะอาดก่อน อ่ะแล้วลงนี่มันช่วยให้มันลงเสร็จจะไม่เราดังให้เราปังจริงไหมอาจารย์
อืม มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ
อืมอืมอืม
วิธีการลงของเราก็คือเราก็เอาศาสตร์ทั้งสองศาสตร์มารวมกันแล้วก็ให้ครูแบบ
อืม
วิธีคาถาให้นะคะตอนแรกเราก็เริ่มเจิมจากหน้าผากนะคะเป็นหน้าเมตตาก่อน
อ๋อคือเริ่มหน้าผากก่อน
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องมาไหว้ครูก่อนไหม
เราไหว้ครูก่อนอยู่แล้วค่ะ
ไหว้ครูเสร็จปุ๊บก็ไปลงที่
หน้าผากค่ะ
หน้าผาก เรื่องเกี่ยวกับหน้าเมตตาก่อนแล้วต่อด้วยอาจารย์
ใช่ค่ะ ต่อด้วยถ้าเป็นขมับเกี่ยวกับเรื่องความคิดเกี่ยวกับธุรกิจนะคะแล้วก็ส่วนกับเกี่ยวกับเรื่องหน้าหรือตรงกลางนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องคำพูดวาจา
อ๋อ ลิ้นน่ะ
ลิ้นเกี่ยวกับเรื่องสาริกาแต่ว่าส่วนลิ้นเราไม่ลงให้นะคะเพราะ
ลงไหม
อืม
ว่าลิ้นหลุดง่ายมากเพราะว่าเป็นคนแบบด่าคำยงคำหยาบอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
หลุดเลย ลิ้นนี่เขาบอกสาริกาเนี่ยลิ้นเนี่ยด่าคำหยาบก็ไม่ได้ด่าพูดถึงพ่อแม่มันก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ด่าพ่อแม่ใช่ไหมฮะเรื่องด่ากันเป็นเรื่องคำหยาบไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
และลิ้นเนี่ยไปเลียของอะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้หลุดเหมือนกันนะคะใช่ไหมฮะพี่ต้องลงเมื่อก่อนลงอาทิตย์ละหนน่ะลิ้นเนี่ย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ลง
ลงลิ้นเนี่ยก็ลงก็หลุดลงก็หลุด
อาทิตย์ละหนเลยเหรอคะ อ๋อรู้เลยค่ะ <chuckles>
ลงก็หลุด อาจารย์หนูถามหน่อยแล้วอย่างเงี้ยอย่างว่าไปลงเงี้ยลงทีนึงเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงหรือกี่นาที
ค่ะ ไม่เกิน15นาทีค่ะแป๊บเดียวค่ะ
10 นาที โอ้แล้วถ้าเกิดอยากไปดูของอาจารย์เนี่ยว่าลงแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยต้องติดต่อดูที่ไหน
มีช่องทางติดต่อไหมอาจารย์
แนะนำอย่างแรกเลยนะคะมีเพจหลักอยู่คือเพจหมอเจมส์คลองหกดูไปด่าไปนะคะเพจสำรองก็จะเป็นเพจอาจารย์เจมส์สำนักณนาคทองค่ะ
อ๋อ
หมอเจมส์คอห้านี่ของปลอมนะต้องหกเท่านั้น
ต้อง6 เท่านั้นค่ะ
โอ้
ใช่
แต่ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยเท่านั้นนะ
ใช่ใช่อร่อยค่ะ
เขาคุยเรื่องหมอไปชวนกินก็เตะเลยอีกแล้ว
<laughs>
หมอเจมส์คลองหกกับอาจารย์เจมส์สำนักณนาคทอง
ใช่ค่ะ
ค่าไปดูทีต้องค่าใช้จ่ายแพงไหมอาจารย์
ไม่ค่ะหลักร้อยค่ะ
หลักร้อยเหรอแล้วอะไรอย่างพี่ก้องพี่พจน์เนี่ยรู้เราไม่มีเวลาที่จะไปลงที่นู่นหรือต้องไปลงที่สำนักถึงจะปลอดภัย
ใช่ค่ะ ลงที่สำนักก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าทุกคนจะให้พิธีพร้อมก็ที่สำนักดีกว่าค่ะ
จะดีกว่า ดี
อืม
ใช่ค่ะ
กว่า
ตอนแรกจะลงที่นี่หมอบอกไม่พร้อม
ไม่ได้เพราะว่าต้องมีสมาธิ
ไม่พร้อม อืม
ค่ะ
อาจารย์พูดนิดนึงฝากบอกนิดนึงสำหรับคนที่ จะลงหน้าทองนี่สนใจช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง
สนใจ
สำหรับเขาเรียกว่าถ้าใครนะคะอยากจะติดต่อไปนะคะลองสอบถามก่อนได้นะคะอยากให้มาคุยกันก่อนว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องด้านอะไรบ้างของพวกนี้นะคะบอกเลยว่ามันเสริมได้แต่ว่ามันอาจจะช่วยคุณ100%ไม่ได้ถ้าคุณไม่ลงมือทำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยค่ะเสริมไปแล้วให้ลงมือทำด้วยนะคะ
ถูก
อืม
ไม่ใช่นอนเฉยๆเงินก็ไม่ลอยนะคะบางครั้ง
ใช่
ถูก
ค่ะ
อันนี้เป็นการความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่ก้องแล้วแต่คนที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่จะเชื่อไว้สักนิดหนึ่งก็ทำให้จิตใจเราสบายขึ้นนะ
พี่ก้องก็ทำเหมือนกันที่ไปหาอาจารย์
ได้ค่ะ
นะบอกอาจารย์ก็ทำให้หลายคนดังอ่ะเห็นน้องมีโบกี้น้องโบกี้นักข่าวงานเยอะมากเลย
ยินดีค่ะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้องโบกี้นักข่าวอ่ะ
อืม
ก็ติดตามอาจารย์เจมส์ได้เลยนะคะ
ใช่แต่พจน์ก็ไปทำนะ
ไปที่ไหน
ทำคอที่เกาหลี
ไม่ใช่พูดเรื่องหน้าทองอยู่ ขณะที่กำลังพูดอยู่เขาก็ดูคอตัวเอง อยากติดต่ออาจารย์เจมส์นะคะ Facebook หมอเจมส์คลองหกดูไปด่าไป
ดูไปด่าไปค่ะ
หรืออีก Facebook หนึ่งก็เป็นอาจารย์เจมส์สำนัก
สำนักนานาคทองค่ะ
นาคทองอาจารย์ไม่ทำให้ชื่อเหมือนกันเลยล่ะ
ค่ะ
ไม่ทำให้ชื่อเหมือนกัน
มันอยากเหมือนเหมือนกันค่ะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ถ้าชื่อเหมือนกันเราก็จะได้อ่านทีเดียวไงพี่ก้องเราก็ตั้งให้ไม่เหมือนกันเราจะได้อ่านสองรอบ
เอาโอเค ดีมากค่ะอาจารย์ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ลา
ขอบคุณ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์ค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ได้มานะครับพี่พจน์มาใช่ไหมพี่พจน์มาพรุ่งนี้ผ่านเนาะ
เราเป็นประจำอยู่แล้วเขาหายประจำ
<laughs> ทำงาน
พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะเจอพจน์กับ
น้อง
อีกพิธีกรอีกคนหนึ่งรูปหล่อ
น้องเจิ้น
น้องเจิ้น นะมาจากประเทศจีนเลยวันนี้เราลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ